ในช่วง2-3ปีที่ผ่านมาเกิดภัยพิบัติหลายพื้นที่ในประเทศไทยเหตุมาจากสภาพแวดล้อมฝนฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงฤดูฝนของทุกปีอำเภอเขม,มาราชมักจะต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำหลากน้ำท่วมซึ่งได้รับผลกระทบมาจากทั้งพายุและน้ำหนุนมาจากทางภาคเหนือ น้ำท่วมในบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงและพื้นที่ติดลำห้วยบางโกยลำห้วยสาขาซึ่งส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในพื้นที่พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายซึ่งนางสาวปิยวรรณมุญทา,ร,ารักษาราชการแทนเกษตรอำเภอเขมราชเล็งเห็นถึงความสำคัญในการป้องกันปัญหานี้จึงได้วางแนวทางในการรับมืออย่างเป็นระบบเพื่อช่วยลดความเสียหายและฟื้นฟูพื้นที่เกษตรได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน ตามแนวทาง4 5 3โมเดลโดย 4. คือการวางแผน4ี่ระยะดังนี้ระยะที่1ระยะลดผลกระทบลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นโดยการวางผังแปลงเพรอบปลูกให้มีการระบายน้ําการทําคันดินรอบแปลงประตูน้ําเลือกพืชที่ทนทานต่อภาวะน้าหลากรวมถึงจัดตารางการปลูกให้เหมาะสมกับฤดูกาล สองระยะติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนภัยเพื่อลดการสูญเสียเทียบพลันเตรียมพร้อมรับมือไปอย่างมีประสิทธิภาพติดตามการแจ้งเตือนล่วงหน้าผ่านไลน์เฟซบุ๊กหรือหอกระจายข่าวเก็บผลผลิตล่วงหน้าเร่งเก็บเกี่ยวก่อนน้ำท่วมหรือแปรรูเปเตรียมเครื่องสูบน้ำติดตั้งตามจุดเสี่ยงพร้อมอุปกรณ์ป้องกันน้ำเข้าแปลงและการย้ายต้นกล้าและพันธุ์พืช 3. ระยะตอบสนองลดความเสียหายระหว่างน้ำท่วมและรักษาชีวิตพืชเท่าที่ทำได้เร่งระบายน้ำหรือสูบน้ำออกทันทีเมื่อระดับน้ำภายนอกลดเติมอากาศให้รากช่วยให้รากไม่ขาดออกซิเจนป้องกันโรคพืชเชื้อราโคเน่าโรคเน่าคอดินช่วยเหลือทุกเฉินอาหารน้ำดื่มแก่เกษตรกร สี่ระยะฟื้นฟูทำให้เกษตรก,รกรกลับมาผลิตได้เร็วและมีรายได้หมุนเวียนทันทีหลังน้ำลดดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่เพราะปลูกสำรวจความเสียหายซ่อมแซมโครงสร้างแปลงจัดกล้ามเมล็ดพันธุ์เพื่อปลูกซ่อมแซมหรือปลูกรอบใหม่ปลูกพืชอายุสัน้นเช่นผักบุ่งถั่วงอกข้าวโพดปักอ่อนเพื่อหมุนเวียนรายได้ทั่วกราวฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐาน คือ5กลุ่มพืชหลักที่เสี่ยงผลกระทบจากอุทกภัยและแนวทางป้องกันหนึ่งพืชไร่เช่นข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อย2พืชสวนเช่นมะม่วงลำใหญทุเรียนส้มโอกล้วย3พืชผักเช่นผักกาดผักคะนา้าต้นหอม4พืชน,น้ำมันเช่นฟางน้ำมันถั่วเหลืองถั่วลิสง5ข้าว 3. คือ3เครื่องมือสำคัญแนวทางเฝ้าระวังและ,ะเผชิญเหตุพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยด้านการเกษตร1แผนที่ความเสี่ยงวางแผนการปลูกและป้องกันล่วงหน้า2ระบบเตือนภัยผ่านระบบ SMS อแอปหรือเสียงตามสายเตรียมพร้อมก่อนเกิดเหตุ3ามการมีส่วนร่วมของเกษตร,รกรชุมชนร,ร่วมเฝ้าระวังแจ้งสถานการณ์และวางแผนรับมือป้องกันร่วมกับหน่วยงานใน,นเรื่องของการเตรียมการป้องกันและบรรเษาสารณภัยด้านาการเกษตรของปี2 5 6 ก็เนื่งจากว่าในแต่ละปีที่ผ่านมาก็ภัยพิบัติทางธรรมชาตินั้ท่วดเนี่ยก็เป็นปัญหามาทุกปีทําให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายนะคะก็เราก็กรมศุลการเกษตรก็ท่านอดีตที้ก็กมีแนวท,ที่จะทํางานยังไงที่จะให้แนวเิงป้องก,กันชังรุกมากยิ่งขึ้นนะคะก็ได้จัดทำแนวทางการบริหารในเรื่องนี้นะคะโดยผ่าน การบริหารจัดการแผนิบัติโดยสูย์ประมวลคราะห์สถานการณ์แผนิบัติด้านพื้นนะคะหรือสปอพโดยมีการจัดทำข้อมูลทางการสถานการณ์สภาพภูมิอากาศสถานการณ์น้ำนะคะแล้วก็การคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงนะคะเพื่อให้พื้นที่เตรียมรับมือ